แล้วจะคิดว่านรกมีหรือไม่มีดีกว่ากันนะ ใช่ไหม ถ้าคิดว่านรกไม่มีเนี่ย พระเจ้าบอกว่า จิตไอ้พวกเนี้ยจะคล้อยไปในทางอกุศล มันจะทำกรรมชั่วได้ทุกเรื่องเลย เพราะมันจะคิดว่า นรกไม่มีนรกไม่มีคือบาปบุญไม่มีไง ไม่มีบาปส่งผล ไม่มีบาปส่งผลนั่นคือกรรมดีกรรมชั่วไม่มีโลกนี้โลกหน้าไม่มีนี่คือมิจฉาทิฏฐิสุดโต่งเลย ใช่ไหม นั้นคนคนนี้จะฆ่าใครก็ได้ก็ไม่มีกรรมไง ไม่มีนรก อืมนรกไม่มีเนี่ยเห็นนะ และถ้าเขาฆ่าเขาขโมยเขาผิดศีลห้าเนี่ย ถามว่าอยู่เป็นทุกข์ไหมปัจจุบัน ปัจจุบันอยู่เป็นทุกข์ นะ เวลาเราไปฆ่าคนอื่นเนี่ย เกิดความเดือดร้อนใจไหม เราขโมยของเขาเนี่ยเดือดร้อนใจไหม เดือดร้อนใจทุกข์ในปัจจุบันมันจะเกิดขึ้น เข้าใจไหม อ่า ดังนั้นพระองค์บอกว่าการไม่เชื่อว่าโลกนี้โลกหน้ามีนรกมีสวรรค์มีเนี่ยอย่างน้อยปัจจุบันเป็นทุกข์แน่นอน
ตกนรกตั้งแต่ปัจจุบัน
ตกนรกตั้งแต่ปัจจุบันละทุกข์ตั้งแต่ปัจจุบันละนะ โอเคถ้าโลกหน้าไม่มีจริงอย่างเขาพูด สัมปรายะก็ ไม่มีอะไร ศูนย์ แต่ปัจจุบันอยู่เป็นทุกข์ คนฆ่าคนอื่นขโมยคนอื่นเนี่ย ตำรวจจับไหม พี่น้องที่ยังรักเขาต้อง ตามแก้แค้นไหม อ่า อย่างเงี้ย วิปฏิสารเดือดร้อนใจแน่นอนอยู่ไม่สุขหรอก อืม ปัจจุบันจะอยู่เป็นทุกข์ สัมปรายะถ้าเกิดไม่มีจริงโอเคก็ ถือว่า เจ้ากันไปจบไป แต่ปัจจุบันอยู่เป็นทุกข์ละทุกข์หนึ่งต่อ แต่ถ้านรกมีจริงล่ะ อ่าก็ต้องคิดถึงเคสนี้ด้วยถ้านรกมีจริง คนนี้ก็ทุกข์สองต่อ ปัจจุบันก็ทุกข์สัมปรายะตกนรกอีกทุกข์สองต่อผู้เจ้าบอกอ่า แต่ถ้าเชื่อว่านรกมีจริงสวรรค์มีจริง ก็แสดงว่า จะต้องเชื่อว่ากรรมดีมีกรรมชั่วมี เพราะกรรมชั่วจะส่งลงนรกกรรมดีจะส่งขึ้นสวรรค์ใช่ไหม ก็จะเป็นผลพวงว่าต้องเชื่อเรื่องกรรมด้วย เชื่อโลกนี้โลกหน้าด้วย นะ คนที่เชื่อแบบนี้ปัจจุบัน จะไม่ค่อยกล้าทำชั่ว เพราะกลัวความชั่วจะส่งผลเขาลงนรก นะ พระองค์บอกว่าคนที่มีความเห็นแบบนี้ จะทำกุศลมากกว่าอกุศล เพราะนั้นจิตเขาจะคล้อยไปในทางกุศล เขาจะไม่อยากทำชั่วเพราะเขารู้ว่าเดี๋ยวความชั่วจะมาส่งผลให้เขา ดังนั้นชีวิตเขาจะอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน ถ้าเกิดโลกหน้าไม่มีโอเคศูนย์ อย่างน้อยปัจจุบันเป็นสุข แต่ถ้าโลกหน้ามีสุขสองต่อ ความเชื่อว่านรกไม่มีทุกสองต่อ ความเชื่อว่านรกมีสุขสองต่อผู้เจ้าบอกว่า คิดแบบไหนจะดีกว่ากัน อ่าเลือกเอาพระเจ้าให้เลือกเอา ก็ในเมื่อคุณไม่มีญาณอย่างรู้อ่ะ อืม ผู้เจ้าก็วางตรรกะไว้ให้ ในการคิดอย่างเงี้ย มันก็เป็นฐานะ ที่เป็นไปได้จริงไหม เพราะถ้าเขาไม่เชื่อว่าโลกนี้โลกหน้ามีกรรมดีกรรมชั่วก็ต้องไม่มี เพราะกรรมชั่วเป็นตัวส่งให้เขาไปนรก เมื่อเขาเชื่อว่านรกเขาไม่ไม่เชื่อว่านรกมีก็แสดงว่าคุณไม่เชื่อว่ากรรมชั่วมี และนั่นคือคุณไม่เชื่อว่าโลกหน้ามี อืม เท่ากับว่า ฆ่าคนก็ไม่บาป ฆ่าสัตว์ก็ไม่บาปขโมยของใครก็ไม่บาป ทำอกุศลใดๆก็คือไม่บาปหมด เพราะว่ากรรมชั่วไม่มีเห็นนะอันตรายไหมคนแบบนี้ โอ้อันตรายที่สุดเลย ผู้เจ้าบอกคนนี้อันตรายมากอืม เห็นนะ เนี่ย ดังนั้นพระศาสดาจะวางตรรกะเอาไว้ ให้เราได้คิดเนี่ยว่าเออหลักคิดแบบไหนจะดีกว่ากัน ภายใต้การที่คุณเนี่ยไม่มีญาณอย่างรู้อะไรอ่ะ แต่ผู้เจ้ามีไงท่านนั่งสมาธิท่านได้เอาเห็น นะเจโตปริยญาณนะปุเพนิวาสานุสติญาณ สัตว์ทำกรรมอย่างไรไปเกิดในตรงไหน